แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน กระผมมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องรายงานเรื่องควันฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเป็นผลกระทบต่อบ้านเมืองเราในตอนนี้เป็นอย่างมาก ในการเผาป่าในพื้นที่ทางภาคเหนือ และที่สำคัญ จังหวัดเชียงใหม่มีควันฝุ่น PM 2.5 เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเรียนเชิญพบนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์
ที่เกี่ยวกับปัญหาการเผาและฝุ่น PM 2.5 ทางตอนเหนือเนี่ยทางเชียงใหม่เนี่ย รัฐบาลทราบแล้วก็ท่านนายกทราบดีเลย ก็ได้มีการสั่งอนุมัติงบประมาณในเรื่องของ มอนิเตอร์ตรวจดูค่าประเมิน PM 2.5 พบว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับทำงานกันอย่างแข็งขันแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ พบว่าปริมาณฝุ่น PM 2.5 ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาถึง มาถึงวันนี้ 25 วันเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมีปริมาณที่ ลดลงนะครับแต่ทางรัฐบาลก็ทราบดีว่าหากมีปริมาณที่ลดลงเนี่ยก็ยังไม่ดีพอนะครับท่านนายกเนี่ยจึงได้ ออกมาตรการมาถึง 9 มาตรการนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบที่ลดน้อยลงโดยมีดังนี้ 1. ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดให้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวน 2. ให้กระทรวงมหาดไทยและตำรวจแห่งชาติดูแลกำกับเกี่ยวข้องตามหน้าที่และอำนาจของตนเอง อย่างเคร่งครัด 3. ให้มหาดไทยสั่งการให้กลไกของมหาดไทยตั้งแต่จังหวัดอำเภอผู้ใหญ่บ้านลงไปให้ชุดเฝ้าตระเวนของใครของมัน นะครับ 4. ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในกรณี PM 2.5 5. ขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาตัดสิทธิ์ความช่วยเหลือต่อพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับจากรัฐบาลหากมีการปฏิบัติโดยการเผาขยะ 6. ให้กระทรวงเกษตรกรเพิ่มความถี่ในการทำฝนหลวงให้มากขึ้น ต่อกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบ 7. ให้กระทรวงสาธารณสุขจัดเคลื่อนที่และชุดบริการเข้าเยี่ยมลงพื้นที่ในเชิงรุกแล้วก็จัดอุปกรณ์ช่วยเหลือสำหรับกลุ่มที่เปราะบาง 8. ให้สำนักงบประมาณเร่งรัดการเบิกเรียกว่าสรรงบประมาณเงินออกให้ไวนะครับ 9. กรณีหมอกควันข้ามแดนเนี่ยโดยเฉพาะพม่ากับลาวนะครับท่านนายกเนี่ยได้ทราบดีแล้วก็ได้สั่งการให้กระทรวงต่างๆเนี่ยยกระดับนะครับในการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านนะครับโดยจัดตั้งศูนย์ฮอตไลน์ประสานงานกันอยู่ตลอดเวลานะครับ